สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคืนวันอาทิตย์ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มตรงนะคะ วันนี้ก็ ทางรายการแสงส่องธรรมก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ชมรายการ ส่งข้อความในเรื่องของความขัดข้องใจอยู่นะคะว่า ข้อที่หนึ่งมี ท่านผู้ชมรายการทางบ้านได้เขียนมาถามว่าการทำบุญโดยที่เราไม่ตรวจน้ำผลบุญจะส่งถึง ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือไม่นะคะ คือทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นเราไป ทำบุญกับพระสงฆ์เนี่ยอย่างเช่นถวายสังฆทานเริ่มต้นเลยของการที่จะถวายสังฆทานพระสงฆ์จะให้จุดธูปและจุดเทียนเพื่อสมาทานศีลห้าเมื่อสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วจะกล่าวคำถวายสังฆทานเป็นภาษาบาลี เมื่อถวายเสร็จพระสงฆ์จะเป็นคนนำกล่าวถวายขึ้นต้นด้วยคำว่ายะถานะคะในขณะที่ยะถาเนี่ยเมื่อเราตรวจน้ำในขณะที่เราจะตรวจน้ำเนี่ยให้เรานึกถึงบรรพบุรุษแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ แล้วก็เจาะจงลงไปว่าเราจะอุทิศให้ใครนอกจากบรรพบุรุษเราถ้ามีพ่อแม่ก็ต้องเริ่มต้นที่พ่อแม่ก่อนนะคะ ผู้ล่วงลับไปก่อนเมื่อเสร็จสิ้น หลังจากที่น้ำหมดคนโทนนี้นะคะก็พระก็จะสัพพีติโยในขณะที่ท่านสัพพีติโยเนี่ยให้ระลึกไปว่า ตั้งสติดีๆนะคะให้ระลึกว่าพรอันประเสริฐจากพระสงฆ์นี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์สมบัติเป็นผู้มีรูปเป็นทรัพย์มีนามเป็นทรัพย์ นะคะขออธิษฐานตอนที่ท่านให้พรเป็นภาษาบาลีเมื่อขอพรนี้จงสำเร็จแก่สัมมาอาชีพและปัจจัยสี่ของข้าพเจ้าอธิษฐานไปเรื่อยๆจนฝ่าพระท่าน จะเลิกให้พรนะคะอย่าง ในคำถามนี้ถามถึงว่าไม่ตรวจน้ำจะถึงกับผู้ล่วงลับไหมยังไม่ถึงค่ะ แม่ชีมีเรื่องเล่า แม่ชีนั่งเจริญกรรมฐานหลังจากที่ทำวัดสวดมนต์เสร็จ ขณะที่นั่งเนี่ย แม่ชีลงไปในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ มีรางลงมานะคะมีรางลงมาโดยที่มีอาหารไหลลงมาด้วย นะคะอาหารเนี่ยเป็นแกงส้มธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะแกงส้มปลาเค็มผัดเนี่ยมันไหลลงมาแล้วอยู่ต่อหน้าโยมผู้ชายท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว แม่ชีอธิษฐานเลยว่าสิ่งที่แม่ชีเห็นถ้าเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงโปรดให้แม่ชีเห็นอย่างชัดเจน แม่ชีใช้จิตของแม่ชีนะคะเข้าไปถามชายคนนี้ว่า โยมอาหารของโยมหรือเปล่าที่ไหลลงมาจากราง โยมบอกว่าใช่ อ้าวแล้วทำไมโยมไม่เอามาทาน ในสมาธิโยมผู้นี้เนี่ยเอามือเอื้อมไปที่ชามแกงส้มนะคะ ชามแกงส้มเนี่ยเลื่อนหนี เอื้อมมือไปหยิบจานข้าวสุกนะคะข้าวสวยเนี่ย พอเอื้อมมือไปหยิบเนี่ย ของที่ ลงมาจากรางเนี่ย ถอยหนี แม่ชีไม่ทราบตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นพอถอนสมาธินะคะแม่ชี ขอบุญบารมีของหลวงพ่อขาวให้แม่ชีได้เห็น แล้วได้เอาไว้ใช้ประโยชน์กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ พอแม่ชีหลับตาไป แม่ชีเห็นคนโยมผู้นี้ค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยในขณะที่ลูกหรือเมียทำอาหารถวายพระใส่บาตรพระเนี่ยโยมคนนี้จะถากถางพระว่า รูปร่างก็ดี หน้าตาก็ดีขาแข้งก็ดีทำไมมาบวชเป็นพระเบียดเบียนคนอื่นอันนี้ผู้ตายมีกรรมกับพระสงฆ์ไม่สามารถรับบุญจากการใส่บาตรได้ นี่ต้องทำแบบไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลูกหลานเนี่ยทำบุญมาตั้งใจมาว่าจะให้โยมคนนี้แต่ไม่ได้ตรวจน้ำเลยยังจับต้องไม่ได้ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ เอาไว้ใช้นะคะ ทำบุญอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีจุดหมาย อย่างแม่ชีทำเนี่ยแม่ชีชวนให้ลูกศิษย์ทำแต่ละครั้งบุญที่แม่ชีทำนะคะทำกับพระสงฆ์ที่เรียน ปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย แต่ละ1 ปีแม่ชีเลี้ยงพระไม่ต่ำกว่าแสนรูป แต่ละ1 ปีนะคะแล้วในแสนรูปแม่ชีมีผู้ที่ร่วมแรงกับแม่ชีโยมท่านนี้ถวายข้าวสาร50 ลูกโยมเท่านี้ท่านนี้นะคะถวายน้ำ5 คันรถ โยมท่านนี้ ถวายน้ำมันพืชโยมท่านนี้ถวายคือมันเกิดโรงทานขึ้นทำให้ ได้ถวายพระครั้งหนึ่งเป็นจำนวนมากนะคะเป็นจำนวนวันหนึ่งเนี่ยตอนเช้านะคะตอนเช้าเนี่ยมีพระขึ้น ฉันอาหารเนี่ยประมาณต้องบอกว่าประมาณ 2,000 รูปนะคะ 2,000 รูปในมื้อเช้าแล้ว ในมื้อเพลเนี่ยจะต้องเคลียร์อาหารมื้อเช้าก่อนให้ของที่อยู่บนโต๊ะหมดทุกอย่างแล้วมื้อเพลก็ขึ้นอีกนะคะ ตรงนั้นนะคะที่แม่ชีพาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์มีลูกศิษย์ที่ไปช่วยงานตรงนี้นะคะไม่ต่ำกว่า300 คน คนไหนมีหน้าที่ที่อยู่ชั้นที่1ชั้นที่2หรือชั้นที่3คนนี้มีหน้าที่ที่จะแลบอาหารคนนี้มีหน้าที่ที่จะจัดอาหารตามโต๊ะ300 คนนะคะอานิสงส์ของบุญที่แม่ชีทำให้แม่ชี มีสมาธิที่เฉียบคมขึ้น บุญกุศลที่ได้ทำกับพระสงฆ์ นะคะ พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนาพอเลี้ยงอาหารพระเสร็จในช่วงเพลแม่ชีจะพาลูกศิษย์กรวดน้ำ ทำคนเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่าพระเป็นจำนวนมากคนหุงข้าวก็ไม่ต่ำกว่า5คนนะคะคนทำกับข้าวก็ไม่ต่ำกว่า30หรือ40คน บุญที่เรามีโอกาสสร้างบุญในพระพุทธศาสนาแม่ชีต้องบอกว่า โอกาสของการสร้างบุญทำยากมากทำยากมากเพราะว่าอย่างที่หนึ่งกำลังใจเรายังไม่พออย่างที่สองถ้ามารมันมีกำลังมากกว่าเราเราก็จะให้ไม่ได้นะคะ ก็ ต้องบอกว่าโอกาสที่สร้างบุญเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้แม่ชีเข้าใจในเรื่องของการให้ทานรักษาศีลได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้า ไม่กรวดน้ำบุญตรงนี้จะไปไหน บุญตรงนี้จะรอจนกว่าเราจะตายค่ะ และบุญที่เราสร้างไว้จะส่งผลให้เราในชีวิตหลังความตายถามว่าแม่ชีเคยตายแล้วอ๋อแม่ชีไม่เคยตายค่ะแต่แม่ชีเคยเห็นคนที่ตายไปแล้วอยู่ในสภาพที่ไม่มีอาภรณ์ติดกายเป็นเนื้อ คือเนื้อตัวร่อนจ้อนเป็นจิตนะคะ เป็นจิตที่มีสภาพเหมือนมนุษย์ ถ้าขาหักก็ยังหักอยู่ ถ้าตาบอดก็ยังบอดอยู่ สภาพที่แม่ชีเห็นคือหนาวสั่น ท่านผู้ชม แม่ชีมีเรื่องเล่าอีกแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ มีก่อนหน้าที่จะทอดกฐินก่อนหน้าที่จะทอดกฐินเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง แม่ชีเจริญกรรมฐานที่หน้าโบสถ์ ของวัดเขาอิติสุขโตนะคะแม่ชีเจริญกรรมฐานนั่งกรรมฐานแม่ชีเห็นคนหลั่งไหลเข้ามาในวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากทุกคนมีหมวกใบเดียวค่ะ ใส่หมวกใบเดียว นั่งกอดเข่าหน้าตาเศร้าหมองแม่ชีใช้จิตเข้าไปถามว่ามาทำไม แม่ชีเห็นดวงวิญญาณนะคะใส่หมวกมาใบเดียว นั่งกอดเข่าอยู่ แม่ชีถามว่ามากันทำไม เขาบอกว่า เขามาตามที่ปู่ย่าตายาย และลูกหลานได้เคยสร้างบุญไว้กับวัดนี้ ท่านผู้ชม ลมนะคะ มันพัดมามากมายจนเรียกว่าต้องลืมตาถอนสมาธิแต่ไม่ใช่ว่าอีกนิดนึงที่ก็นั่ง โยมผู้นี้ เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับวัดที่จะมาทอดกฐิน คนที่เข้ามารับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินปู่ย่าตายายมาก่อนค่ะมาก่อนอาทิตย์หนึ่ง ไม่มีอาภรณ์ใส่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ครูบาอาจารย์แม่ชี ช่วงที่ภาคใต้น้ำท่วม มีคนเอาข้าวเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาถวายให้ครึ่งศาลาค่ะ แต่พอดึงเสื้อผ้าออกมาแล้วเนี่ยเสื้อผ้ามันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเปียกฝนเป็นลา หลวงพ่อเลยบอกว่าให้เข็นเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ย คือมันไม่เป็นประโยชน์แล้ว ให้เข็นเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยไปกองไว้บริเวณหน้าศาลา แล้วใช้ไม้ไผ่นะคะ ล้อมผ้าเอาไว้ ท่านใช้น้ำมันก๊าซราด ในขณะที่ใช้น้ำมันก๊าซแล้วราดเนี่ยท่านบอกแม่ชีว่า ขึ้นไปนั่งกรรมฐานข้างบน แม่ชีขึ้นไปนั่งกรรมฐานข้างบน ในขณะที่แม่ชีนั่ง แม่ชีเห็นดวงวิญญาณที่มีหมวกเหล่านั้นเนี่ยเดินออกมาจากกองไฟ ที่เผาเสื้อผ้าไปให้เดินออกมาจากกองไฟแล้วก็ไป เดินออกมาจากกองไฟแล้วก็ไป ถามว่าบุคคลเหล่านี้ ทำไมถึงต้องเผาไปให้ เราเห็นคนจีนไหมคะคนจีนจะเอาของมาไหว้เจ้ามาวางเอาไว้เสร็จแล้วก็จะเผากระดาษอุทิศให้กับคนที่ ล่วงลับไปแล้ว แล้วเขากินตอนไหนเขาจะกินตอนที่ เลิกไหว้แล้วอะค่ะ ใครเป็นคนกินเขาจะอาศัยคนนั้นกิน ปู่ย่าตายาย ที่ตายไปแล้วจะอาศัยลูกหลานกินผ่านร่างกาย บางคนก็เมื่อวันที่ เหมือนกับว่าวันนั้นเป็นวันไหว้เจ้า หลังจากไหว้เจ้าก็จะป่วยท้องร่วงปวดหัวท้องเสียปวดหลังคืออาการของปู่ย่าตายายเป็นอย่างไรคนที่กินก็จะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้ต้องบอกว่าไล่มายาวแต่ว่ามัน มีที่มาที่ไปว่าการทำบุญนะคะ ต้องทำโดยบริสุทธิ์ใจและมีจุดมุ่งหมาย นะคะ อย่าลืมตรวจน้ำเดี๋ยวโยมจะว่า ทำบุญใส่บาตรทุกวันชีวิตไม่เห็นดีขึ้นสวดมนต์ทุกวันชีวิตไม่เห็นดีขึ้นไม่ใช่เพราะโยมไม่ได้อุทิศบุญให้ตัวเองนะคะ ถามว่าทำบุญแล้วอุทิศให้ตัวเองอย่างไร เวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน เมื่อสวดมนต์ไหว้พระในขณะที่สวดมนต์ไหว้พระมันจะมีบทตรวจน้ำนะคะเป็นบทใหญ่ เสียงที่สวดมนต์ ก็ใช้เสียงตรวจนะคะอิมินาบุญญกรรมเมนะนะคะในบทของการสวดมนต์ตรวจน้ำบทใหญ่อันนั้นเสร็จถ้าใส่บาตรต้องใช้น้ำตรวจนะคะอย่าให้พระให้พรตอนที่อยู่ตลาดนะคะ ถ้าพระให้พรตอนที่อยู่ที่ตลาด ถามว่าให้ได้ไหมมันไม่ใช่อะค่ะ พระท่านยังไม่ได้ฉันอาหารในบาตรถ้าเราให้ท่านตรวจน้ำตอนนั้น นะคะมันไม่ใช่ค่ะมันส่งผลให้พระที่ไปรับมีผลนะคะทำให้พระที่รับบาตรมีผลด้วยนะคะ เพราะว่า พระสงฆ์ท่านก็อยากจะ ทำให้เราสบายใจอย่างเงี้ยให้เราหยิบน้ำขึ้นมาตรวจอันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะทำไม่ได้นอกจากอาหารถึงวัดแล้ว นะคะเรา เป็นคนใส่บาตรเราก็นึกว่า ตอนนี้ท่านถึงวัดแล้วประมาณ8 โมงท่านคงฉันเสร็จแล้วแล้วเราค่อยตรวจน้ำ นะคะ ที่ยังไม่ได้ตรวจยังไม่โมฆะนะคะเดี๋ยวเอาไว้รอเทป ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวแม่ชีเฉลย